สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะบ่ายนี้มีอะไรในวันนี้ค่ะ นุ่นพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัด Udon Thani นะคะ เมื่อพูดถึงจังหวัดนี้แล้วค่ะ ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีการพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างมากเลยทีเดียว เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะก็เป็นประตูสู่ประเทศเวียดนาม ลาว และก็จีนอีกด้วย ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ค่ะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจก็เกิดขึ้นอย่างมากมายสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาในเรื่องของที่พัก ตลอดจนการตอบโจทย์ในเรื่องราวของธุรกิจในการจัดประชุมสัมมนา นุ่นขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ โรงแรม Centara Hotel & Convention Center Udon Thani จะมีความพิเศษอย่างไรเราไปชมพร้อมกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้เนี่ยนะคะนุ่นก็อยู่กับคุณปรีชายะรังวงศ์ค่ะ เป็นผู้จัดการทั่วไปของโรงแรม Centara Hotel & Convention Center Udon Thani นะคะ จะพาเราเที่ยวชมโรงแรมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณปรีชาค่ะอย่างโรงแรมเซ็นทาราในส่วนของ Udon Thani เนี่ยนะคะ เราเปิดมาทั้งหมดกี่ปีด้วยกันนะคะ
ทั้งหมดตอนนี้เกือบ เจ็ด ปีแล้วนะครับ ครับผมครับ
อ๋อเปิดมานานแล้วเหมือนกัน
เกือบประมาณแล้วเหมือนกันครับ แต่ว่าเรา renovation ไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วนี่เองนะครับ
ค่ะ
ถ้าสังเกตโรงแรมเราจะค่อนข้างที่จะดู fresh นะครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
อืม และทำไมเราถึงเลือกที่ตั้งอยากจะมาดำเนินธุรกิจในพื้นที่จังหวัด Udon Thani ล่ะคะ
อันดับแรกเลยนะครับ จังหวัด Udon Thani เป็นจังหวัดที่เราติดหนึ่งในหกที่มีเศรษฐกิจที่ดีที่สุดนะครับ และที่สำคัญที่สุดของเรานี่สามารถเดินทางไปประเทศลาวได้ง่ายแค่ ห้าสิบ กิโลถึง เจ็ดสิบ กิโลเท่านั้นเอง ไม่ถึง หนึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว
ค่ะ เมื่อมีการเติบโตทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยว แน่นอนว่าธุรกิจของโรงแรมก็เติบโตตามไปด้วย อย่างโรงแรมของเรานี่ถือว่ามีจุดเด่นจุดแข็งอะไรที่แตกต่างจากที่อื่นคะ
เปรียบเทียบในอุดรนี้นะฮะ โรงแรมเราเป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุด เรามีจำนวนห้อง สองร้อยห้าสิบเก้า ห้องด้วยกันนะฮะ แต่ละห้องแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ และห้องที่ดีที่สุดเป็นห้อง Presidential Suite นะฮะ
ค่ะ
แล้วห้องนี้เป็นห้องที่รับใช้ผู้ใหญ่เกือบทั้งหมดที่มาที่ Udon Thani ดังนั้นเราถึงได้กล้ารับประกันว่าโรงแรมเรานะฮะได้มาตรฐานในการที่จะให้บริการกับลูกค้าต่างๆทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุด โรงแรมเรามีห้องประชุมตั้งแต่ สิบ ท่านถึง สองพัน ท่านด้วยกัน
อ๋อแสดงว่าจุดเด่นของเราเนี่ยนะคะก็มีทั้งในส่วนของห้องพักแล้วก็ห้องสัมมนาอีกด้วย
ครับผม ห้องประชุมใช่ครับ
นะคะ อย่างภาพรวมของโรงแรมเนี่ยนะคะ เราใช้การตกแต่งเป็นลักษณะแบบไหนคะ
ของเรานี่จะไทยเป็นไทยอีสานนะไทยอีสานถ้าสังเกตเห็นราวบันไดหรืออะไรกันแล้วแต่เราจะมีรูปพญานาค ซึ่งคน Udon Thani นะฮะจะเคารพพญานาค นั่นหมายความว่าท่านจะคอยปกป้องรักษาเราที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อ๋อพยายามดึงเอาเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเข้ามาผสมผสานให้มากที่สุดนั่นเองนะคะ
วัฒนธรรมครับ ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งโรงแรมของเราเนี่ยนะคะตอบโจทย์ในหลายกลุ่มไม่ว่าจะมาเดี่ยวมาคู่มาเป็นหมู่คณะอย่างถ้าเกิดว่าหลายๆคนอยากจะทำกิจกรรมภายในโรงแรม facility ของเรามีอะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วเรามีร้านอาหารนะฮะ ร้านอาหารของเราจะเป็น international จะอยู่ด้านล่างแล้วจะมีอาหารจีนนะฮะและที่สำคัญที่สุดเรามีสปาที่มีชื่อเสียงนะฮะเซนวารีของเรา
สปาที่ว่านี้ถือว่าเป็นสูตรเฉพาะของเราเลยหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ครับเป็นสูตรเฉพาะของโรงแรมเรานะครับก็คือหนึ่งเราจะใช้เป็นไทย herb ทั้งหมดเป็นสมุนไพรที่เราซื้อมาจากท้องถิ่นของเราเองนะฮะ
และอย่างกรรมวิธีล่ะคะ มีความโดดเด่นยังไงคะ อย่างเช่นพวกการนวดอย่างเงี้ยค่ะ
การนวดของเราจะใช้สูตรราชสำนักแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสูตรสมุนไพรต่างๆทั้งหมดเราให้ลูกค้าเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างและลูกค้าสามารถที่จะผสมแล้วก็มาใช้กับทาผิวจริงๆของตัวเองได้
อ๋อ ค่ะ โอ้โห อย่างนี้เรียกได้ว่ามีสรรพคุณทั้งในส่วนของสมุนไพร อันนี้เราทราบอยู่แล้วสรรพคุณของการนวดเนี่ยก็โดดเด่นไม่แพ้กัน
ครับ ครับ
คุณปรีชาคะ และหลังจากที่เราเปิด เอ อี ซี มาเนี่ยนะคะ โรงแรมของเราได้รับอานิสงส์มากขนาดไหนคะ
โรงแรมเราเนี่ยได้รับอานิสงส์มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะฮะเพราะว่าจากการเดินทางของเรานะฮะไปลาวซึ่งใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงตอนนี้มีนักธุรกิจลาวที่เข้ามาทำที่ธุรกิจที่ประเทศไทยค่อนข้างเยอะแล้วก็ธุรกิจที่มาใช้ที่ในโรงแรมนะขึ้น incremental เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ที่ตั้งของเราก็ถือว่าเป็นทำเลทองใกล้กับประเทศเพื่อนบ้านด้วย อย่างตรงจุดนี้เรื่องของการคมนาคมก็สะดวก ใกล้ส่วนไหนบ้างของพื้นที่จังหวัดอุดรธานีคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่ใจกลางเมืองเลยนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดโรงแรมเรารั้วเดียวกับห้างสรรพสินค้านะครับเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีซึ่งลูกค้าที่เคารพที่ที่มาพักที่เราเนี่ยนะฮะสามารถเดินแค่ก้าวเดียวก็ถึงห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
อืม มาที่นี่ไปไหนก็สะดวกนะคะ
มาที่นี่ได้เลย ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะจากที่ฟังมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ หลายๆท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะจุดเด่นของทางโรงแรมเนี่ยนะคะ มีเพียงเท่านี้หรือเปล่า แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เพราะว่าที่นี่ค่ะเขายังมีกิจกรรมเพื่อตอบแทนสังคมอีกด้วย แต่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในครั้งหน้า ซึ่งคุณปรีชายังคงอยู่กับเรานะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วในช่วงของบ่ายนี้มีอะไรลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะกลับมาคุยเรื่องกฎหมายหลักประกันทางธุรกิจนะคะท่านรัฐมนตรีคะกรณีนี้กลุ่มสตาร์ทอัพจะได้ประโยชน์ไหมคะ
ค่ะจริงๆเป้าหมายก็คือกลุ่มสตาร์ทอัพกลุ่ม เอส เอ็มอี
ค่ะ
นะคะเพราะว่า
ค่ะ
โดยเฉพาะสตาร์ทอัพเนี่ยการเข้าถึงแหล่งเงินค่อนข้างยากนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เปิดโอกาสให้กับกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่นะคะสตาร์ทอัพหรือ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี แล้วก็ใช้ ความใหม่ในกิจการของท่านไม่ต้องมีทรัพย์สินนะคะสูงหรือทรัพย์สินทางปัญญาที่ท่านมีนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เกิดคำถามว่าแล้วการจด
ทรัพย์สินทางปัญญา
ทรัพย์สินทางปัญญาสิทธิทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยเรายังใช้เวลานานนะคะซึ่งก็ยอมรับแต่ว่าแล้ววันนี้เนี่ยทางท่านนายกก็ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
เร่งรัดกระทรวงพาณิชย์ให้พัฒนาระบบในการจดทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งเราก็ได้รับความกรุณาทั้งด้านเงินด้านบุคลากรรวมทั้งเรื่องของการประสานกับต่างประเทศในการที่จะตรวจสอบและจดทะเบียนทรัพย์สินค่ะก็จะต้องเร่งทำให้เร็วขึ้นค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับส่วนทางกระทรวงคลังฮะท่านรัฐมนตรีมองมุมมองต่างชาติเขามองยังไงถ้าเรากฎหมายฉบับนี้ออก มาแล้วเนี่ยฮะ
คือผมว่าโดยโดยสรุปนะกฎหมายฉบับนี้เมื่อมีผลบังคับใช้แล้วเนี่ย
ครับ
คือประการแรกก็คือว่าเราทางผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึง แหล่งเงินทุนได้มากขึ้นง่ายขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็น เอส เอ็ม อี นะซึ่งเป็นคน ผู้ประกอบธุรกิจส่วนใหญ่ของประเทศนะครับนอกจากนั้นเนี่ยการบังคับหลักประกันเนี่ยสามารถทำได้รวดเร็วซึ่งเป็นประโยชน์ทั้งผู้ให้และผู้รับหลักประกัน
ครับ
เป็นการลดภาระ ของศาลแล้วก็เจ้าพนักงานบังคับคดี
ครับ
นะครับ นอกจากสามประการนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่จะได้ตามมาก็คือว่าการจัดอันดับความน่าเชื่อถือนะโดยที่ของธนาคารโลกเนี่ย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราอันดับความน่าเชื่อถือในปี สองพันสิบหก เนี่ย เราอยู่เบอร์ เก้า เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบเจ็ด
อ๋อ
นะฮะ เก้าสิบ เก้าสิบสี่ ฮะ เก้าสิบสี่
ครับ
แต่ว่าในเรื่องของ getting credit เนี่ยก็คือการได้รับสินเชื่อเนี่ยเราอยู่เบอร์ที่ สี่สิบเจ็ด
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อกฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้แล้วเนี่ยทางธนาคารโลกเนี่ยเขาเขาจับตาดูอยู่
อืม
ค่ะ
การประเมินความยากง่ายในการลงทุนของเราเนี่ยน่าจะมีลำดับที่ดีขึ้น
ค่ะ
อืม
แล้วก็จะเป็นประโยชน์ทำให้ ทั่วโลกรู้ว่าการทำธุรกิจหรือการเริ่มต้นธุรกิจในประเทศไทยแล้วนะ
มีความน่าลงทุน
มันมีความสะดวกง่ายขึ้น
ค่ะ
จะมีคนมาลงทุนมากขึ้น
ค่ะ
ครับเอาละครับนี่คือกฎหมายดีๆที่ทำกันมานานเกือบยี่สิบปีนะครับท้ายที่สุดก็คลอดออกมาได้และจะเป็นกฎหมายตัวหนึ่งที่จะชุบชีวิตเศรษฐกิจในประเทศไทยครับเพราะปัญหาที่ผ่านมาคือเรามีปัญหาเรื่องกำลังซื้อต่างประเทศเราตกลงฮะส่งออกเราไม่ค่อยดีเราพึ่ง จี ดี พี คำนวณ จี ดี พี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ส่งออกนั้นต่อไปถ้ากฎหมายนี้ผ่านเนี่ย เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยสามารถจะลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้จากกฎหมายฉบับนี้นะฮะวันนี้ขอบพระคุณครับสามท่านครับให้เกียรติร่วมรายการนะฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านติดตามชมครับวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถามถึงปัญหาที่ที่ข้าข้องใจ สับสนสงสัยให้ทุกคนเข้ามา เจอกันตรงนี้จะมีคำตอบให้กับปัญหา ทิ้งเรื่องราวหนักใจเป็นสุขใจ บ่ายนี้ มีคำตอบ